Holla, holla, we going out, not this right. HG, we certified. Alpha, alpha, we go harder. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, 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 down. Your body swerving left, right, left, right.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนเจ้าด้วยนะจ๊ะ วันนี้กลับมาแล้วนะคะทุกคนกับการ reaction อัลบั้มช่วงนี้ก็จะ reaction อัลบั้มบ่อยบ่อยหน่อย เพราะว่าหลายวง comeback กันเยอะมากนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการ reaction อัลบั้ม Girls Will Be Girls ของ ITZY นั่นเอง มีทั้งหมด 5 track นะคะทุกคน แต่ว่าเรา reaction Girls Will Be Girl ไปแล้ว ซึ่งจริงๆอ่ะคืออยากให้ทุกคนลองไปฟัง Girl Will Be Girl version rock version นะ ฉันพูดเลยว่าสนุกกว่า original 20 เท่าจริงๆ ไม่ใช่ว่า original ไม่สนุกแต่ว่า มันสนุกมากจริงๆนะคะ เราไปฟังกันดูได้ มาเราไม่ชักช้าลีลามานานกินนะคะเดี๋ยวเราไป reaction กันเลยดีกว่า track แรกนะคะกับ Kiss and Tell นั่นเองจริงๆแล้วมีคนเรียกร้องมาให้ฉัน reaction stage ของ track นี้ด้วยแต่ว่าไม่ได้ทำจริงๆนะคะทุกคนขอโทษด้วยเพราะว่าฉันอยากจะให้มันคุมธีมการ reaction อัลบั้มจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวไว้ live stream ใน TikTok ก็สามารถไปดูได้นะคะ สักวันหนึ่งเดี๋ยวฉันแจ้งไว้ในคอมเมนต์ก็แล้วกัน โอเคมาเดี๋ยวเราไป reaction Kiss and Tell กันก่อนดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งตอนบั้ม Girl ฉันชอบเพลงในอัลบั้มมากมันหวานหวานมันโดนจริตฉันมากจริงๆ ก็เดี๋ยวเราดูว่าบั้มนี้จะมาเป็น way rock หรือเปล่าหรือว่ามาเป็น way ไหน ไปเลยค่ะกับ Kiss and Tell และส่ง
Did you hear that? So did you hear that?
Hyperpop เหรอ
Hear that? So what do you think? 내버려둬 your lips.
โอ้
중요한 게 아니야 쌓이는 gossip. 신경 끄면 그만. 난 오직 focus on me. 사실 다른 건 잘 다치게 않아. Can't you see? 제대로 난 한번 can't never now now. 아쉽게도 재미없지 않아 sorry.
โอ้ มีความ auto-tune เสียง
어차피 다른 side 앞만 보고 가 more worth it, worth it. I bet you wanna know how we look this good like.
โอ้ EDM แหละ
Come and kiss and tell 있는
มีกลิ่นความเทคโนหน่อยๆง่า
can tell 내가 제일 잘 알아 but I don't talk, let 'em talk now. I bet you wanna know how we look this good like. Did you hear that? So did you hear that? So did you hear that? So what do you think?
โอ้ โอ้เสียงอะไรข้างหลังอะ
Get so busy. 지금 보이는 게 전부야 난 keep saying 한 걸음조차
เพลงแบบคนละ vibe กับ title เลย แต่ pre-hook ดีมาก ดนตรีมันก็หึม
어차피 다른 side 앞만 보고 가 more worth it, worth it. I bet you wanna know how we look this
โอ้
Come on kiss and tell 상관 안 해도 mine. Come on kiss and tell 있는 그대로야.
Nothing you can't tell. 내가 제일 잘 알아 boy. I don't talk, let 'em talk now. I bet you wanna know how we look this good like. We've been working it.
โอ้โห sound นี้
Doesn't matter coming.
โอ
I don't know what is right.
้
Talking, talking, it never stops. 사소한 건 뒤로 넘겨 난 hook. 오로지 나만이 내게는 축. Whatever go, whoever go, 뭐라든 I'll eat it up. 이대로 난 계속 한 걸음 더
นึกถึง คีชา
하나씩 올라가 내
ความเป็นป๊อป 2010
Walking, walking. I bet you wanna know how we look this good like. Come and kiss and tell 상관없어 you're mine.
อู้ แค่โน้ตอ่ะ
Come and kiss and tell 따라간 난 my heart. Nothing you can't tell 누구보다 잘 알아 but I don't talk, let 'em talk now. I bet you wanna know how we look this good like.
โอ้
So did you hear that? So what do you think? What do you think? Did you hear that? So did you
เขาใส่ auto-tune กับทั้งเพลงเลยอ่ะ ชอบนะ
I bet you wanna know how we look this good like.
โอ้โอเค โอเค Kiss and Tell จบแล้ว มีความเป็น electronic pop แหละอิเล็กทรอนิกมีความ EDM หน่อยๆ เทคโนหน่อยๆ อะไรอย่างนี้ ซึ่งชอบการใช้ auto-tune ทั้งเพลงเลย แล้วก็มันจะมีเพลงอย่างนี้แหละ ถ้าไม่นับ comeback ที่แล้วมันจะมีเพลงอย่างนี้ของ ITZY ที่แบบ เป็นเพลง B-side เอาไว้ขึ้นแต่ขึ้นโปรโมทให้เป็นอีกวายหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไม่หลุดจากความเป็น ITZY มาก แต่ว่าที่แบบแปลกใหม่เลยคือความไม่ care world ที่แบบสุดเหวี่ยงมากใน part ของเพลงฉันแอบเห็นภาพอะไรอย่างนั้นอยู่มีความเต้นอยู่ในผับอย่ามาจับอย่ามาถู <laughs> มีความแบบเต้นว้าวแล้วก็ว้าแบบไม่แคร์อะไรทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นไม่หลุดจากเขาแต่ว่ามันมีความแบบสุดเหวี่ยงแบบที่โตขึ้นมีความไม่แคร์ที่แบบโตขึ้นมาอะไรอย่างงี้เออใช่ชอบนะชอบฉันคิดว่า performance น่าจะสนุกน่าจะมันเลยแหละโอเค แล้วก็เพลงก็ฟังง่ายด้วยแบบหมายถึงว่าเพลงไม่มีอะไรเข้าใจยากดูเขาแบบใช้ beat ดนตรีเดิมมีแค่ part บท2มั้งที่แบบเปลี่ยนดนตรีอะไรอย่างนี้อยู่เออใช่โอเคมาที่ track ต่อไปครับ track ที่มีชื่อว่า Lock and Load นั่นเองนะคะทุกคนมีความเหมือน Rock and Roll หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวเราไป reaction กันเลยค่ะ ไป let's go
Demons 달콤한 선율이 우리 끌지. 제비새로 미미소를 짓지. Big play, I better make it pricey, pricey, pricey. Creeping up on you little whispers. 받아들여 'cause I do it for fun. Pull me under, under my thunder, thunder. 뻔한 치면 I will give up.
อื มเสียงหัวเราะ เมื่อกี้
Branded your mind. 본능처럼 느껴져.
โอ้เสียงลีอา
Standing tall and you see clearly 모든 게 Open the gate, I'm storming. Whispers in your ear, on repeat. I'm locked and loaded. I'ma wake you up 마침내
อู้ใส่ความร็อกเข้ามาหน่อย
That's what you make for. Set me up, call me troublemaker.
느껴봐 flame, feel the sizzle. I'm about to go off like a nuke missile. 모든 가능성 다 열어두고서 Everything I do, bring nothing is little. 어둠 속에서 피어나 이젠 보여
เขาร้องเยอะนะ
원하는 부정은 이제
verse แรกของแต่ละ part ร้องเยอะ
Standing tall.
โอ้ได้ร้องทุกคนเลยเหรอ อันนี้ริวจิน
Open the gate, I'm storming.
อ๋อโอเคตัดฮกเลย
In your ear, on repeat, I'm locked and loaded.
นี่ชยอง
I'ma wake you up 마침내
ริวจิน
That's what you pay for. Shut me up.
คงเข้าใจง่าย
I lock and load.
มาละ
Lock, locked and loaded. Lock, lock and load.
อู้ในคอนน่าจะสนุกเพลงนี้ เห็นพวกเขาถือไมค์คนละอันแต่งตัวร็อกๆโอ้ โอ้ part สุดท้ายคือปล่อยโซโล่กีตาร์เบสไฟฟ้าอย่างนั้นไปเลยเหรอ ชัดจริงๆ Lock and Load เลย จบแล้วนะคะกับเพลง Lock and Load คือจริงๆ อาจจะไม่ได้เป็น taste ฉันเท่าไหร่ในเพลงแบบมีกลิ่นความร็อกหน่อยแต่ว่าชอบ hook นะ ฉันรู้สึกว่า hook ดีเข้าใจง่าย แต่ว่า part อื่นร้องเยอะ ร้องเหมือนเพลง title เลย มีความแบบร้องสลับแรปสลับร้องเร็วร้องสลับร้องเร็วอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ มีความนึกถึงตอนอัลบั้ม Loco วัดดนตรีอะไรประมาณนี้นึกถึงตอนช่วง Loco เออมันจะมีกลิ่นความเป็น Loco อยู่ประมาณหนึ่งเออใช่โอเค track ต่อไปกับ Promise นั่นเองนะคะ ไปค่ะ let's go 3 นาที 14โอ้อยากฟัง mood ดนตรีแบบนี้จาก JYP มาก
작아진 내 모습 그 누가 알까. 어쩌면 나도 날 숨기고 싶은 건지 몰라. 내가 있어야 할 그곳은 어딜까. 불안한 긴 밤이 난
ความหมายต้องดีมากแน่
봄이 그새
โอ้
바람이 다 멎어가 고개를 든 순간 네가 있었어. 마지막인
โอ้
밤을 지키는 눈부신 별. 세상에 네 모든 게 찬란해. 어둠 앞.
담담히 선명히 반짝이는 두 눈. Yeah, I promise 나도 여길 떠나진 않을 테니까 나의 빛이 돼줄래?
เพลงดี test เลย เสียงอันนี้ข้างหลังคือดีมาก คลอตลอดทั้งเพลงเลย
사랑해 부르면 대답이 있을까? 어쩌면 알지만 굳이 듣고 싶어. Do you remember? 처음 그날 아껴둔 대화
เพลง encore อ่ะ
지금 하면 어떨까? 봄이 그새 온 걸까? 바람이 다 멎어
อ๋อมีคอรัสเข้ามา
고개를 든 순간 네가 있었어.
แต่ฮุกเสียงสูงมากนะ
보다
อู้
나를 믿고 있는
โอ้
참 너다운
เขาประสานกัน
세상에 네 모든 게 찬란해. 어둠 앞에 담담히 선명히 반짝이는 두 눈. Yeah, I promise 나도 여길 떠나진 않을 테니까 나의 빛이 돼줄래?
โอ้ เพลงสวยมาก
많은 게 변할 때 나와 여전하고 싶어.
อืม
것 같은 마음 그런 걸 믿고 싶어. 너와 둘이서. 세상에 네 모든 게 찬란해. 어둠 앞에 담담히 선명히 반짝이는 두 눈. Yeah, I promise 나도
โอ้ชาลพิจีต้องน้ำตาซึมอ่ะ
테니까 너의 빛이 돼줄게.
โอ้
너의 빛이 돼줄게. 너의 빛이 돼줄게.
โอ้ มีเอาโทตรงนี้ด้วย
나의 빛이 돼줄래?
จบ มีทัวร์แน่นอนค่ะทุกคนมั่นใจได้เลยว่ามีทัวร์แน่นอนนะคะ แน่นอนแน่นอนแล้วมีเพลงอย่างนี้ออกมา จบไปแล้วเป็นเพลงแรกที่ฉันได้ฟังจาก ITZY ที่แบบเป็นเพลงบัลลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จาก JYP ด้วยมั้งที่แบบฉันรู้สึกมันเป็นบัลลาดที่เป็น vibe ดนตรีที่มีความ gen 2อยู่ ซึ่งมันคิดถึงอะมันคิดถึงแบบวงที่ฉันติ่งมากๆหมายถึงว่าไม่ใช่ก๊อปปี้นะคะแต่หมายถึงว่าคิดถึงช่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเคป๊อปมีเพลงอย่างนี้เยอะๆซึ่งมันตรงจริตฉันมากๆจริงๆมันเป็นดนตรีที่แบบเออคิดถึงมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพลงดีมาก เพลงดีเลยฉันว่าเพลงนี้ถ้าฟังกับความหมายมันคงจะซึ้งมากสำหรับแฟนคลับของวงอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ไม่รู้ว่าพวกแกร้องไห้มีใครร้องไห้กับเพลงนี้บ้างไหมบอกหน่อยด้วยบอกหน่อยด้วยบอกด้วยหน่อยนะคะทุกคนแล้วก็ชอบ part bridge ไปจน high note คือมันครบสูตรความเป็นเพลงบัลลาดเคป๊อปเลยจริงๆในเพลง Promise นี้ 10 out of 10 นะคะทุกคนโอเคมาเพลงสุดท้ายในอัลบั้มกับเพลง Walk นั่นเองนะคะว่าจะเป็นอย่างไรไปค่ะ Let's go โอ้ หมุนขวดเหรอ
Walk, walk, ah, 어서 click. 느껴봐 different mood. That's priceless. 넌 달라지고 있어. 고개를 들어 더 높이. 모든 건 완벽해. Taking that, taking that, 전부 take. Feel the rhythm. 상상할 수 있겠니? Everybody look at me. 따라와 play with me. 뭐라든 어때?
แต่ความหมายมีความเป็นวงอยู่นะ
쏟아진 환호의 kiss. Yeah, this, this, this,
โหตัวดนตรีข้างหลังอะ
끝은 없지.
ดูซาวข้างหลัง
이 리듬을 따라 움직여. 흠뻑 빠져들 때까지.
โอ้
Walk like 거침없이. Hold up, just keep it cool. We're going lights, camera, action. 여기 널 주목해줘. Are you ready?
อย่างนี้ก็เป็น B-side ที่โปรโมทได้นะ
On a count of three. Walk, walk. Yeah, that's me. Walking, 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 walking just like this. Turn me up, turn me up. Pose,
เออ
pose.
เป็นกระเทย
Yeah, that's me.
จบ
Walking, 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 walking just like this. 내 멋대로 walk, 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 walk.
เต้นโวกเลย อ่ะ
Set us free.
ไปเก้ง
Walk, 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 walk.
ไปไปโฮ โฮโฮ โฮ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  โฮ
Follow me, follow me, follow me. Okay, so coming, coming, let's go moving on. Pew pew. 네 맘은
เป็นกระเทยมาก
이 음악을 따라 이끌려. 지금 널 막는 건
เอาไปใช้ในการเต้น
You just
เดดดรอปได้
한순간 네 세계를 뒤흔드는 지배하지. 이 순간에 맡겨버려 널 한껏 취해버리겠지. Walk like 거침없이. Hold up, just keep it cool. We're going lights, camera, action. 여기 날 주목해줘. Are you ready?
แต่คอนเพลงนี้สนุก
Get ready. On a count of three. <laughs> Walk, walk. Yeah, that's me. Walking, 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 walking just like this. Turn me up, turn me up. Pose, pose.
โคตรกระเทย
That's me. Walking, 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 walking just like this. 널 비춘 lights 모든 게 시작된 night. I'll show you heaven.
เขาใส่ซาวสังเคราะห์เยอะมาก
완벽한 runway로 만들어 나. Walk, walk,
โอ้
walk, walk. Action, pose, pose. Yeah, that's me. Walking, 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 walking just like this.
เพลงเอาไปบอกเพื่อนหน้าเทาได้
내 멋대로 walk, walk. Feel me, feel me.
วอก
Feel me, feel me now. Show me, show me. Show me, show me now.
โอ้โอ้
Follow me, follow me, follow me.
โอเค เพลงนี้ชัดในตัวคอนเซปต์ว่าเขาจะมาสื่อถึงอะไร คือมั่นใจได้เลยเห็นภาพเดินกันทั้งคอนเสิร์ตอะ walk เนี่ยคือ walk คือแบบจริงๆมันเป็นเพลงโปรโมทเพลงรองในการเอาไปโปรโมทขึ้น stage ได้เหมือนกันนะเพลงนี้ฉันรู้สึกว่า mood ดนตรีมันดี แล้วก็แอบเห็นวายต่างๆ ถ้าเขาจัดทัวร์ก็คงจะเป็นวายที่สนุกด้วย เพราะเพลงเหล่านี้มันมีความ build energy มากขึ้น ถ้าตัดไปตอนเพลงตอนอัลบั้ม Go อะไรเงี้ยก็จะมีความเพลงน่ารักซะส่วนใหญ่อะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอมาอันนี้จะเป็นเพลง performance ซะส่วนมากก็เห็นภาพทัวร์แล้วนะคะทุกคนว่าจะเป็นอย่างไร ก็ประมาณนี้จบแล้วการ reaction ITZY นะคะ fulfill นะ ได้เห็น vibe จริงๆ มันเพลงนอกจากยาย Promise อะเพลงที่เหลือคือสามารถเป็นเพลง B-side ที่แบบขึ้นโปรโมทได้หมดเลยของ ITZY ในอัลบั้มนี้ฉันรู้สึกว่าเขาตั้งใจคัดเพลงในอัลบั้มมาดีมากๆนะคะทุกคนก็ประมาณนี้กับการ reaction อัลบั้ม ITZY ก็ชอบ track ไหนก็จัด ranking กันได้ เดี๋ยวท้ายคลิปฉันมีจัด ranking ด้วยนะคะทุกคนชอบทุกคนน่าจะรู้ว่าฉันชอบ track ไหน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่แบบมาดู reaction นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ walk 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 หน้า walk หน้า walk
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. 더 크게 울려 outside. 함께 just get to the end. Yeah, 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 yeah. Count 3, 2, 1, we all scream. Be girls. Yeah.